ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้อง วันนี้ได้ ซี่โครงหมูทอด มากินอ้างพี่น้อง มากิน อ้างให้ เอฟ ซี อยากนำ ทอดแซ่บๆนี่พี่น้อง กินกับอะไรรู้ไหม ตำถั่ว ตำถั่วฝักยาวพี่น้องแซ่บๆเลย แล้วก็มีมะเขือ มีผักบุ้ง มีผักคันจ้อง ผักคันจองพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกันวันนี้ กินตำถั่วกับ ซี่โครงหมูย่างพี่น้อง นี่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  ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวเหมือนเดิมเหมือนเดิม ตามสไตล์พี่น้องมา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  ขออนุญาตเอาข้าวเหนียววางข้างล่างนะพี่น้องเด้อ มามามา พี่น้องไม่ว่าจะอยู่ทางใกล้ทางไกล ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศ ก็หาข้าวมาทานด้วยกันนะครับพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ มาเลยมาเลย เอาก่อนชม คลิปก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับพี่น้อง พูดนะเพื่อนว่า มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว โอ้คักอยู่เด้อพี่น้อง ได้ทอดซี่โครงหมู ผมหมักกับไอ้ รสดีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หมักกับรสดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เอามาทอดพี่น้องเอามาทอด กินกับตำถั่วพี่น้องตำถั่วโอ้ย มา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 พี่น้อง ผักกับพี่แล้วผักคันจองบ้านห้องพี่กับพี่น้องเนี่ย โอ้ยบ่มัน เออผักคันจองผักบุ้งผักบุ้งหน้าผักบุ้งบ้านห้องพี่น้องนี่ ก็มาเขียมาเขียมาเขียพี่น้องมาเขีย มาเด้อมาเด้อ ตำถั่วใส่มะกอกพี่น้อง อุ้ย อืม แซ่บแซ่บ <coughs> นัวนัว ฝูงบินต่ำ มีตัวหนึ่งพี่น้อง ฝูงบินต่ำประจำอยู่ในนี้ น่าจะเป็น ทีมงานเฝ้าสตูดิโอให้ผมแล้วแหละ มีเจ้าเดียวนี่บินไปบินมานี่พี่น้อง อืม อืม เอามาอ้างเอามาอ้าง แซ่บแซ่บ กระดูกกระดูก อืม นัวนัวนัวพี่น้อง <coughs> หมักรสดีอย่างดีเลย อืม ผักกันจองเนี่ยทุกวันนี้เขามีปลูกขายแล้วนะพี่น้อง อืม กรอบๆพี่น้อง แซ่บ มามามาพี่น้อง <coughs> พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าผม เอาอะไรมากินอ้าง ย่างซี่โครงหมูพี่น้อง กับตำถั่วตำถั่ว มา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  มากินด้วยกันพี่น้อง เว้ยมันก็ของแสบนะพี่น้องเนาะ ย่างกับหอมเด้อพี่น้องซี่โครงเนี่ย นี่แหละนานี่แหละพี่น้อง <coughs> ที่เขาเดิน เดินพฤศจิกาเนี่ย ลงให้ตีเขานวดเขา หาซี่โครงหมูไปย่าง หนังไฟกองอย่างนี้เนาะพี่น้อง สุมเฟียง ย่าง กระดูกหมูซี่โครงหมู สู่กันกินได้อพี่น้องเด้อ กินแซ่บๆแล้วค่อยพากันลงตีเขา ตีข้าวคือนวดข้าวพี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าอะไร ตีตีกันอะไรไม่ใช่ เมื่อก่อนเขาจะมีไม้ คีบใช่ไหมพี่น้อง เอาไปนวดข้าวเขาจะไปฟาดข้าวไปตีข้าว เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องจักรหมดแล้วพี่น้อง เป็นเครื่องจักรเครื่องนวดเครื่องสีข้าว คนแทบจะไม่ได้ ใช้แล้วทุกวันนี้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ของแซ่บตัวนี้ ซี่โครงหมู ผมไปซื้อมา สอง สองเส้นเส้นยาวๆพี่น้อง มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็หมักทอด เรียกว่าสิย่างบ่มีถ่านพี่น้อง ไม่มีถ่านไม่มีถ่าน คนไม่เอาถ่าน <laughs> แต่เอาอยู่นะพี่น้องผมเอาถ่านอยู่ แต่ผมไม่มีถ่าน ไม่มีถ่านหุงต้ม อืม เนี่ยมีกระดูกอ่อนด้วยพี่น้อง อันแควดีๆพี่น้องเอ้ยยำพัวพัวเลย แควบ่ดีพี่น้องขอโทษขออภัย สดตำถั่ว สักบาทแม่พี่น้อง อืม อืม โอ้จำน้ำตำถั่ว นัวๆพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม นัวนัวพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาคลุกคลุกกับน้ำ ตำถั่วพี่น้องเอ้ยนัวนัว เนี่ย อืม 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 แซ่บแซ่บพี่น้อง อุ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาพี่น้อง ลองไปจัดเบิ่งนะครับตำถั่ว ปลาร้านัวๆใส่ผงชูรสเข้าไป ผู้ใดตำก็แซ่บพี่น้องตำถั่วนี่ผมว่า ขอให้มีปลาร้าแซ่บแซ่บปลาแดกนัวๆใส่ผงชูรสเข้าไป แซ่บหมดพี่น้อง ย่าง ย่างซี่โครงหมูหรือทอดก็ได้พี่น้อง คันย่างมันก็จะได้หอมไปอีกแบบนึงนี่ผมทอด มันก็เลยบ่หอมเท่าไหร่ แต่ก็แซ่บพี่น้อง เนาะ รับประกันเลยว่าแซ่บ ลองไปจัดเบิ่งพี่น้องคันอยาก ผมกินอ่างแล้ว คืออยากก็จัดเลยพี่น้องง่ายๆบ้านห้อง เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม ชาแนล ต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง บ่ว่าทุกคลิปตั้งแต่ตั้งช่องมานี่แหละคันบ่มีพี่น้องคอยให้การสนับสนุนกับบ่มีผมในมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าทิ่มอย่าปากัน ฝาก เป็นกำลังแรงใจผมคือเอาพี่น้องกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ก็ถือว่าท่านเป็นผู้อุปการะคุณผมอย่างเป็นทางการเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเอา สำหรับมื้อนี้ก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข่อย่ามาเวียนร่ำร่ำรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องสำหรับนี้ช่องแก่นกินชม ชาแนล และช่องแก่นหัวหิน ชาแนลต้องกล่าวคำว่าจากลาก่อนน้องบ๊ายบายสวัสดีครับ